เรานอนป่วยมา ไปหาหมอตั้งแต่วันเอ่อไปเข้า เอ็ม เค อี นะ เอ็ม เค อี ตั้งแต่บ่ายของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่สิบสี่ แล้วตอนนี้เราก็นอน นอน นอนมาจนถึงวันนี้นะคะ นอนเพราะว่าเรากระดุกกระดิกเพลียเหลือเกินนะ คือไม่ไหวนะ เราก็ได้ทำคอนเทนต์นะ ทำคลิปเป็นหนึ่งคลิป ให้ เอฟ ซี ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ แต่คนที่คอยจ้องเรานะคะ มาดูคลิปเรา มาดูคลิปเราแล้วก็เอาไปวิจารณ์นะ เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เอาไปเที่ยวพูดนะ ว่าถ้าเราถ่อมเนื้อถ่อมตัว ยอมเขา เราก็จะสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้นะคะ เขาจะได้เออมาแบ่งเออมาทำทานนะคะ มาทำทานนะคะ จะมาให้ทานนะคะ คือความรู้สึกนะคะ ที่เราฟังฟังนะ จริงๆแล้วนะคะ ชีวิตของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน การฟังสิ่งที่เราเล่าชีวิตคือเราเล่า ถ้าเราคิดว่าเราอาย เราจะไม่มาเล่านะคะ เราจะไม่มาเล่าในสื่อให้คนฟังนะคะ เรายอมรับว่าเราเล่าชีวิตของเรา คนที่เข้าใจเราก็มี คนที่ไม่เข้าใจก็มี มันย่อมแน่นอนนะคะ แต่การอนาถาของเรามันก็ไม่ใช่ถึงกับการอนาถา เราก็ยังมีที่ซุกหัวนอน มีกิน มีอะไรนะคะ แต่เพียงแต่ว่าการเดินทางไปหาหมอของเราบ่อยๆ มันก็เป็นไปไม่ได้ ค่าเดินทางของเรามัน เราก็จะต้องเออมีการวางแผนชีวิตแต่มันจะต้องมีสำหรับคนที่เขามีรายได้ คนที่เขาทำงานนะคะ คนที่เขาทำงาน คนที่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ว่าทำไมเราจะต้องมาทนอยู่ในต่างประเทศนะคะ การทำแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราจะต้องดูให้ดีๆว่า แล้วเราจะกลับไปประเทศเราได้ยังไงนะคะ ให้คิดดีๆ ให้คิดดีๆว่าคนที่เขาแข็งแรงที่เขายังมีกินมีใช้สุขภาพดีๆเขายังอยู่เมืองไทยเขายังอยากจะวิ่งออกนะคะแล้วเราจะวิ่งกลับไปตายที่ประเทศไทยมันจะกลับไปได้ยังไงคะทุกคน ความผิดถ้าคน ตามเรื่องราวของเรามาจริงๆจะรู้นะจะรู้ ว่า ทำไมเราอยู่อย่างนี้ ทำไมชีวิตเราเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ทำคลิปเราก็เล่าเรื่องเราแล้วแต่คนเขาจะฟังใน บวกหรือว่าลบแค่นั้นนะคะที่เรามาพูด การที่สุขภาพของเราไม่แข็งแรง เราทรมานเราเจ็บ มันก็พอแล้วนะคะ เราไม่ชอบนะคะเราไม่เอาเราก็ถ้าเราลุกขึ้นได้เราก็ลุกขึ้นมาปกป้องเรา คือเราลุกขึ้นมาทำคลิป ไม่ใช่ว่าเราทำแล้วเราจะร่ำรวยไปจากเอ่อเอ่อการทำคอนเทนต์คือเราเอาชีวิตเรื่องจริงชีวิตของเรามาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันเราเราก็ไม่ได้ได้หวงห้ามใครนะคะว่า จะเข้ามาเหยียบมาย่ำมาทับมาถม หรือว่าจะมาทำอะไรอ่ะแล้วแต่นะคอมเมนต์ก็เข้ามาเหอะจะเม้นอะไรนะคะ แต่คนใกล้ตัวรอบข้างของเรานี่นะคะ อย่าพยายามจิกนะคะอย่าพยายามไปเอาความรวยความดีของคุณ ไปพูดนะคะไปพูด ไปพูดว่า ถ้าฉัน ไม่เนรคุณนะคะถ้าฉัน ไม่เนรคุณ ถ่อมเนื้อถ่อมตัวถ่อมตน รู้จัก สัมมาคารวะรู้จักอะไรนะ ก็ จะยื่นมือมาช่วยเหลืออยู่นะคะคือเป็นเรื่องที่ว่าเหมือนกับว่าเราเป็นคนไม่ดีนะคะกัดเขา คนอย่างเราไม่เคยกัดใครเราจะพูดให้ฟังนะ เมื่อคุณ ติดตาม คลิปของฉันทุกคลิปแล้วคุณก็เก็บไปเป็น พลัง ลบนะคะ ในใจของคุณที่คุณมอง คุณก็จะต้องมาดูคลิปนี้นะคะ ฉันไม่เคยกัดใครก่อนนะแล้วฉันไม่อยากให้ใครมาเป็นแม่ฉัน การที่ว่าฉันกล้าพูดว่าฉันไม่มีเงิน จะขึ้นรถไปหาหมอ ฉันกล้าพูดฉันไม่อายฉันกล้าพูด แม้กระทั่งลูกของฉันฉันยังไม่กล้าไปขอ แล้วฉันจะไปพูดขอ คนอื่นได้ยังไงล่ะคะ เรามาพูดถึงว่าบางครั้งมันไม่ถึงกับอดอยากปากแห้งแต่บางครั้งเราหาหมอเยอะแยะบางครั้งเราก็คิดว่าการ ไปฟังผลกับหมอ มันไม่สำคัญนะคะ ที่ว่าเรา ไปตรวจแล้ว เราก็จะต้องไปฟังผล มันก็ต้องใช้ค่าเดินทางอีก แต่นี้ การที่ว่าเออนิดๆน้อยๆเราไม่มี เราก็จะไปขอลูกว่าเออลูกเอ้ยแม่จะขอเงินเออค่าเดินทางไป หาหมอนะคะ เราเกรงใจลูกนะ เราก็คิดว่า เราขอเรื่องอื่นดีกว่านะ ที่มัน ต้องสำคัญกว่านี้ ถ้ามีอะไรหมอเขาก็ต้องโทรมาบอกเราเองนั่นแหละ เราก็คิดเนาะ เราไม่คิดว่าอาการของเรามันจะหนัก เขาจะเจอ อาการถึงขั้นผ่าตัดนะคะ เรารู้ตัวของเราดี อาการเจ็บป่วยของเราเรารู้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอามาเล่าอ่ะ มัน มันไม่ได้ขีดหนึ่ง มันไม่ได้เซนหนึ่งกับความเจ็บปวดความทรมานของเรา คนฟัง ก็ ฟังแบบสะใจนะคะ คนอยู่ไกลอ่ะเขาไม่รู้ไม่เห็นหรอก แต่ไอ้พวกอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ ที่เอาไปวิพากษ์วิจารณ์เนาะ เราอย่าคิดนะว่าคำพูดดีๆใส่กันบางทีจะยืมเงินคนห้าบาทสิบบาทสิบแฟงห้าแฟงสิบแฟงนี่มันน้ำท่วมปากนะ มันยากนะคะ จะไปขอใครนะ ยังไงมันต้องมีคำติดฉินนินทากันอยู่ดีนั่นแหละ อืมไม่ว่าจะให้มาฟรีๆหรือว่าให้ยืม มันก็ต้องมีเรื่องพูด ไปจากกันแล้วยังเอาไปพูดอีกนะคะ จะกินอะไรเนี่ยจะจะแดกขอพูดหยาบๆนะ คุณจะกินอะไรให้กระเพาะคุณแตก ให้ล้นปากล้นกระเพาะให้มีกินมีใช้ให้มีผัว ให้มีทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตของคุณไม่ใช่ชีวิตของฉัน ชีวิตใครชีวิตมันอย่าเอามาเปรียบนะ อย่าเอามาเปรียบ ทางที่ฉันระเบิดได้ ฉันก็จะระเบิดนะ ฉันระเบิดนะ คือฉันพูดนะ เพราะว่า สิ่งที่ฉัน ตอบโต้ไม่ได้ก็คือ สุขภาพร่างกายที่ฉัน ไม่สบาย ฉันไม่สามารถ ที่จะ ทำอะไรได้ ฉันก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอ แต่หน้าที่ที่คนจะมาทับถมฉัน จะมาเหยียบมาด่ามาว่าฉัน ฉันมีพลัง ถึงฉันจะป่วยให้นอนติดเตียงไง ถ้าฉันไม่มีเสียง ฉันต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวฉัน แล้วไม่ต้องมาอายแทนฉัน การที่ฉันตัดสินใจแล้วที่มาทำคลิปทำคอนเทนต์หรือพูดคุยกับ เอฟ ซี คน ที่เขาเข้าใจฉันก็มี คนไม่เข้าใจ ฉัน ฉันมาทำคลิป พูดฉัน บางช่วงบางตอนฉันอยากให้เป็นอุทาหรณ์แต่ฉันไม่ได้มาเป็นขอทาน ไม่ต้องการ เอ่อความเห็นใจฉันพูดความจริงว่า ชีวิตคนเรา มันมี บางคนเนี่ยถ้ามีเงินมีทองเขาอาจ จะวางแผนชีวิตณวันนี้ถ้ายังมีพลังมีแรงมีอะไรอยู่ วางแผนเก็บเงินเอาไว้นะคะจะได้ไม่ต้องเหมือนไม่ต้องมาโดนโกงเหมือนฉัน ไม่ต้องมา เพราะว่าฉันน่ะ เคยให้คนกินเคยให้ฟรีๆ เคยให้เคยช่วยเหลือคน เคยทำมาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกระเด็นเข้ามาหาฉัน ทำคุณกับใครเหมือนไฟตกน้ำ ขุนคนไม่ขึ้นดิฉันขุนคนไม่ขึ้น กับ เข้ามาคดมาโกงฉันมาทำร้ายฉัน ให้ที่อยู่ที่พักอาศัยพอรู้ก็เข้ามาโกง ฉันอย่างที่ฉันเคยทำคอนเทนต์มา ทุกวันนี้ฉันไม่เคยฉันไม่วิ่ง ฉันอยู่ของฉันฉันมาทำคอนเทนต์พูด คนน่ะถ้าฟังดีๆนะน่าจะขอบคุณฉันนะว่าโอเคคนอยู่ในต่างแดนทำสุขภาพไม่แข็งแรงหรือว่าตัวเองเจ็บป่วย มันก็จะต้องนั่น คนที่แข็งแรงที่ยังมีกินมีใช้ยังหวือหวาอยู่คุณมีกระเป๋ารวยๆคุณ ใช้ชีวิตหรูหราคุณมีพลังคุณทำได้ค่ะได้ก็คือชีวิตใครชีวิตมันนะคะอันนี้ ที่ฉันมาพูดว่าฉันอายุหกสิบเอ็ดปี แล้ว ฉันพิการ ถ้าคนฟังดีๆจะเอาไปเป็นความคิดถ้าคนฟังไม่ดี คนในในทางลบ มันก็ลบมันก็จะเป็นคำดูถูกนะว่าโอ้ยแกมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศดูสิ แกยังทนมึนอยู่ทำไมไม่กลับประเทศไทยคุณไปมองว่าประเทศไทยมีอะไรฉันวิ่งหาหมอระดับเนี่ย เมืองไทยฉันจะไปหาขนาดฉันอยู่ต่างแดน ประกันหมอฉันมีทุกอย่างนะฉันหาหมอระดับที่ เมืองไทย มีไหม หมอที่เขาจะมารักษา จะพูดให้ฟังนะ เพราะว่า มันไม่ได้ลำบากนะคะมันไม่ได้ลำบากแต่บางครั้งมันมีช็อตนะคะการเดินทางนะการเดินทาง แต่ เราไปนึกถึงภาพว่า ประกันหมอที่นี่ เขาบังคับแต่เมืองไทยมีไหมคุณเข้าไปนอนโรงพยาบาลแบบระดับชั้นเนี่ยไปเข้าเครื่องเนี่ยมันเป็นแสนนะ แสนสองแสน บาทนะ ไปเอาที่ไหนรัฐบาล เมืองไทยช่วยไหม อันนี้รัฐบาลที่นี่เขา ถ้าเราไปบอกเขา เขาช่วยนะคะ เขาช่วย แต่บางครั้ง หลายๆอย่าง เราจะไปขอเขาตลอดมันก็ไม่ได้นะคะ คนเรามันก็น้ำท่วมปาก อย่างที่เราพูดว่า บางอย่างเราก็พูดไม่ได้ บางอย่างเราก็พูดได้ ไอ้คนฟังก็ฟังนะคะ อย่าพยายามมาโพสต์ทางหน้าเฟซ แล้วก็อย่าพยายามเอาเราไปเปรียบกับชีวิตของคุณ คนเราไม่เหมือนกัน ศักดิ์ศรีคนเรามันไม่เหมือนกัน ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน คนมีผัวก็จงดูแลผัว ตัวเองไว้ดีๆ มีกินก็ดูแลทรัพย์สมบัติของคุณให้เหลือกินเหลือใช้ พยายามดูแลผัวของคุณอย่า อย่าพยายามที่คิดว่าโอ้แบ่งปัน อย่างงู้นอย่างนี้นะ ฉันรู้ และอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครหรอกที่จะมาใจดีนะแบ่งปันผัว แบ่งปันอะไรให้คนอื่นนะคะ คนเราอ่ะ อย่า อย่าเอาหน้าเกินไป อย่าเอาไปพูดนะคะ อย่าเอาไปพูดว่าเท่าแก เออสัมมาคารวะแกดีหน่อยนะ ก็จะไม่ยามทุกข์ยามไม่มีจะได้ยื่นมือมาให้ ขอบคุณในความขอโทษนะคะ คลิปนี้แบบเราป่วยนะ ดูหน้าเราเราไม่สบาย แต่เรายังสามารถลุกขึ้นมาพูดได้นะคะ เดี๋ยวพี่ณีดีขึ้นจะมาขึ้นไลฟ์นะคะ บ่อยๆ เพราะว่าอาการเจ็บป่วยมันไม่มีใครอยากเป็นนะคะ ไม่มีใครอยากมาเป็นชีวิตอย่างเรา สวัสดีค่ะ